ผุนนางกำลังออก กำลังออกหล่ะกำลังออก อุ้ยพ่อใหญ่คือตาดีแท้นาง
โอ้สี่ตาใหญ่
เนี่ย
อุ้ยแม่กับลูก
หุ่นมีเขียดน้อยพร้อมนั่นนั่นนั่น
แม่กับลูกใหญ่
ปาดถุงมือยังบ่ใส่เลยอุ้ยงาม พูดอะ งัดพวด อะปาด
เธอกับฉัน
เธอกับฉันโอ้พูดอะเจ้าของ
เจ้าของบ่อม
มีเจ้าของพร้อม เอ้ย ตัดขาตัดขาขอใส่ถุงมือก่อนเด้อบ่เป็นหยัง ใส่แล้วเอ้าลืมกลับก่อน สวัสดีจ้ามาเด้อมาเด้อ เนี่ยเนี่ยพอแล้วจ้ะพ่อเยอ พูดน่ะ ว่าแม่นเบิดสิเบิดแล้วค่ะทุกคนสองอาทิตย์ละยายบ่ได้มาเก็บเห็ดสวัสดีสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อมาเด้อเก็บเห็ดกับยายอีกเด้อ ออกใหม่ได้นี่ค่ะ น่ะ มาค่ะมาตัดขา สวยๆอยู่จ้ะ เห็นก็งามอยู่ค่ะ ออกใหม่แล้วนี่เที่ยวนี่เที่ยวที่สองรอบสองเด้อค่ะเด้อ เห็ดออกรอบสองจ้า ทางพี่ละทางยายโคเขียวอยู่พี่ละเนาะจ้ะเนาะ ปลาหินเด่นเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ มาบ่ได้ก็จะว่ายายเด้อคนก็หาหลายจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่เห็นฮอยคนหาอยู่ค่ะ เพิ่นก็สิว่าเห็ดเบิดนี่ละเห็ดบ่ทันออกนี่ละคือ จังบ่มีฮอยคนหา อ่ะยังสวยอยู่ค่ะสวยงามอยู่จ้ะ ว้าย นี่นี่นี่ลืมเปิดไมค์พี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อเว้าอย่างดิบอย่างดี งามเนาะนางเนาะ พุ่นจ้ะเสื้อแดงแดงโลกซักแดงแดง น้องสาว กับพ่อใหญ่จ้ะกับแฟน บรรยากาศป่าเด้อค่ะเด้อ พุ่นทางพุ่นเขียวงามงาม หญ้าจ้ะหญ้าฝนตกโลด เขียวอ่อนงามขนาดจ้ะ ทางพี่แดงจึงคืง ป่าเห็ดจ้ะป่าเห็ดบรรยากาศป่าเห็ด ออกใหม่ๆอยู่จ้ะเห็ดก็ได้แต่ว่ายังออกบ่หลายเนาะค่ะเนาะ คุณตะเวนอันอันบ่ายสามโมงปานนั้นหกโมงแลงจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อมาลุ้นนำยายอีกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เห็ดหูหนูจ้ะเห็ดหูหนูว้ายไปแกงใส่กันยำแซ่บเถอะเด้อนี่
เฮ็ดใส่ไอ้อ่าปอเปี๊ยะใหญ่
แม่นล่ะแม่น พูดนั่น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  ว้ายเอ้ยสิได้ไปหาเก็บเห็ดหูหนูแล้วสนายพี่นะ พี่
จงเอาไว้ก่อน
แม่น พี่ ดอกงามงาม อุ้ยดอกหนาดอกงามเห็ดหูหนูเมืองอันนี้ นะดอกน้อยเพิ่นจงทิ่มไว้ นั่นน่ะพุ่นน่ะทุกคน ว้ายกำลังงามเลยค่ะเห็ดหูหนู ไปเริ่มกันมีอีกบ่นาย ปุ่นจ้ะ ใบไม้เหลืองเออเฮ้อละ พากันอวยออกเมื่อแล้วค่ะ ปลาเห็ดจ้ะปลาเห็ด ได้กะบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เขาหาต่อนี่ก็เลยสิออกเมื่อเนาะจ้ะ เด้อหาน้ำยายเด้อทางออกเมื่ออันนี้ พากันย่างเมื่อเนาะจ้ะ ไปเดี๋ยวถ่ายผลงานให้เบิ่งเด้อ ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ ทุกคนเอ้ยอันไม่ก็เอาอีกแล้วเบิดเสียงอีกแล้วขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่ ได้ได้แกงหนึงนี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่อันติดตามรับชมยายเด้อได้ตะโกนอีกแล้วไหมก็ได้ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณด้วยใจจริงอย่าลืมกดไลค์ยกมือแพ่ๆนะจ๊ะกดแชร์ให้ยายนำเด้อกดกระดิ่งพร้อมเด้อเพื่อแจ้งเตือนดังติ้งติ้ง ขอบคุณมากค่ะ ยายขอกำลังใจนำสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อ โอ๊ยลืม <laughs> อยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า จ้ะเตาอบ หม้ออบเนาะจ้ะเว้าผิด เว้าผิดเว้าถูก นี่แหละค่ะ อบแห้งๆแล้วนี่ค่ะ นี่อันนี้อบแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะงามงาม เอาไว้เมื่อกินบ้านเด้อจ้ะยายถือเมื่อเมืองไทยนำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เมื่ออันแช่น้ำ แล้วก็จังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะ อันนี้ อบแล้วก็ใส่กล่องปิดไว้เนาะค่ะเนี่ย นั่นจ้ะ จังบ่อันบ่ชืด นะคะ